รู้หรือเปล่า ing กับ ed เติมแค่เนี้ยความหมายต่างกันไปเลย จะสอนให้วิธีการจำง่ายๆนะ ing ing แปลว่าน่าจุดๆๆอย่างเช่น น่าสนใจ น่าอัศจรรย์ใจ พอเติม ed ปุ๊บ มันแปลว่ารู้สึกค่ะ เวลาจำง่ายๆว่า ing น่า ed รู้สึก ing น่า ed รู้สึก ing น่า ed รู้สึก โอเคไหม มีคำไหนบ้าง ให้แปลตามนี้เลยค่ะ น่าสนใจ interesting รู้สึกสนใจ interested น่าเบื่อ boring รู้สึกเบื่อ bored น่าสับสนจังเลยอะ confusing รู้สึกสับสนนะแก confused น่าขยะแขยงอะแก disgusting ฉันรู้สึกขยะแขยงจังเลยอะ disgusted อ่ะน่าเหนื่อยจังเลยอะ tiring รู้สึกเหนื่อย tired เห็นไหมเติม ed เราไปใช้นะ ing น่า ed รู้